ยกน้ำหนักไทยรอฟังข่าวดีจตุภูมิลุ้นได้ทองโอลิมปิก 2016 ย้อนหลัง จตุภูมิชินวงศ์นักยกน้ำหนักทีมชาติไทยลุ้นขยับจากที่ 4 สู่เหรียญทองริโอเกม 2016 หลังจากนักกีฬาที่คว้าเหรียญ 3 คนถูกตรวจพบว่าใช้สารต้องห้าม วันนี้ 13 สิงหาคม 2567 เศษยอดพลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตยนายกกิตติมศักดิ์สมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยยืนยันกับทีมข่าวกีฬาไทย PBS ว่าก๊อต จตุภูมิชินวงศ์นักยกน้ำหนักทีมชาติไทยที่จบอันดับ 4 ในรุ่น 77 กิโลกรัมจ่อคว้าเหรียญทองโอลิมปิกริโอเกม 2016 ที่บราซิล เมื่อนิยาตราฮิมอฟจอมพลังจากคาซัคสถานที่ได้เหรียญทองได้แพ้อุทธรณ์ในศาลกีฬาโลกส่วนนักกีฬาจากจีนที่ได้เหรียญเงินและนักกีฬาจากอียิปต์ที่ได้เหรียญทองแดงต่างถูกข้อหาใช้สารต้องห้ามเช่นกันซึ่งอยู่ในขั้นตอนอุทธรณ์และต้องรอให้ IOC เป็นผู้ตัดสินสำหรับโอลิมปิกริโอม 2016 จอมพลังไทยทำผลงานสุดยอดทำได้ 2 ทอง 1 เงินและ 1 ทองแดง ขณะที่ในโอลิมปิกปารีสเกม 2024 ทีมจอมพลังไทยเป็นสมาคมกีฬาที่คว้าเหรียญมากสุดในทัพนักกีฬาไทยจำนวน 3 เหรียญเริ่มจาก 2 เหรียญเงินจากฟางธีรพงศ์ศิลาชัย 61 กิโลกรัมชายกับเวฟวีรพลวิชุมารุ่น 73 กิโลกรัม และออยสุรจนาคำเบ้ารุ่น 49 กิโลกรัมหญิงโดยฮีโร่จอมพลังไทยชุดปารีสเกมเตรียมเดินทางถึงเมืองไทยในเช้ามืดวันพุธนี้เวลา 5:55 น.โดยมีนายเสริมศักดิ์พงษ์ปานิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้การต้อนรับ